นาน โอ้ นานโอ้ นาน โอ้
เฮ้ยพอแล้ว พอแล้วมันเลิก มันเปลือง ไม่ต้องทำอะไรแล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว
เฮ้ยกูยังไม่อยากแปลงร่างด้วย ไอ้จัดปังนี่
ขึ้น
งานดาบแล้วมึงขึ้นหัวแล้ว
เฮ้ยยังไปกินไม่ได้ว่ะ
โอ้โหไอ้หน้าหนังมัด
กูไม่ต้องอีก
ไอ้น้อยหนอตาพี่มองไม่เห็นว่ะ
ยาว
ไอ้หนอ
เบียร์พอแล้วหมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวไว้ใช้ไอ้เหี้ยโอ้ยจะบางเลย
ตาพี่มองไม่เห็นข้างมึงว่ะ ช่วยพี่ด้วยโอ้ยปิดปากกูแล้ว โอ้ย
เอามือไม่วางไงมือไม่วางไง
กูจะลำโพงอยู่ในลูก
เหมือนไม่ฉีดโบท็อกซ์ หน้าบวม
น้ำสีเขีย
ทิ้งเหี้ยอะไรเปลืองมันเตะชิบหายเล่นเหี้ย
กูจะสรรหาคำไหนด่ามึงวะ
เพื่อนผมเป็นคนเล่นง่ายครับเพื่อนผม
เอ้ยเอาออกกูด้วย เอ้ยเดี๋ยว
เออค่อยๆดึง
มันต้องถนอมกูหน่อย กูคนนะเว้ยไม่ใช่สิ่งของ
ใครมึงอ่านคำไหนคิดได้ไหม
โอ้ยไอ้สัตว์มึงไม่ได้ไอ้สัตว์
ใหญ่กูเจอตัวละ จริงเหรอ นี่มึงเพื่อนรักกูเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย
เหี้ยเอ้ยถ้าเจอจะมึงทำไงวะ
เดี๋ยวกูโอ้โหมันบทเขาจะพูดยังไงเลยมันจะพูดทำร้ายยังไงเลย ยังหาคำนั้นมันพูดไม่ได้อะ
สเต็กไม่อร่อยด้วย
เห็นบูดแล้วมั้งเฮีย ติดอะไรบ้าง
ติดผมกุ้งไง
หมด
แม่งหนีมาตั้งนาน โอ้ นานโอ้ นาน โอ้ ตาสว่าง มันทั้งตาเหลือเกิน
วิธีแว็กขนหน้า
อย่านะ
ใช่
อย่า
แว็กขนหน้าได้เลยเนี่ย ว้า
ขาดล้อ
เดี๋ยวมึง